สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับรายการ Street Hoop Official วันนี้ไม่ได้มารีวิว
Again
แต่จะมาแกะกล่องรองเท้านะ เดี๋ยว เล่ากันก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณ นะผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ร้าน Big Man Shop พี่เขาพี่เอิร์ธนะ ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้เราได้ Unboxing เชยชมและดมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะ ใครอยากได้รองเท้านะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะพี่เอิร์ธมีจำหน่ายเกือบทั้งหมดพ่อแกรับพีนะครับ เป็นร้านที่ไว้ใจได้ ขอบคุณพี่แกด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยความอบอุ่นอันนี้ แล้วก็มาวันนี้แกส่งรองเท้ามาให้เราได้แกะกล่องกัน ซึ่งเราก็จะมาดมแล้วก็เชยชมกันให้หนำใจนะครับ เพราะว่าต้องรีบถ่ายรีบส่งคืนเนาะโอเคก็เลยรัดทุกอย่างนะ
ใช่ <laughs>
แล้วก็มาเอาคู่นี้ก่อนนะครับ มาเราจะมาเริ่มกันเลยคุณแกง ได้เห็นกล่องใช่ไหม สภาพก็เป็นอย่างนี้แหละนะกล่องขนส่งทางไกลใช้น้ำแข็งแทนน้ำมัน มาแกะกล่องกันเลย คัตเตอร์มาคัตเตอร์คัตเตอร์
ไป
ทำท่าซะอย่างเท่เลยอย่าหารู้ไม่เจอ
เออ เออ
ไกลแล้วพี่เอิร์ธขอโทษนะ ผมพยายามไม่ให้กล่องพี่ขาดอยู่นะครับ เพราะว่าข้างในมันค่อนข้างมีมูลค่านะ
ใช่
นี่เรามีทัวร์จีนมาลงที่บ้านด้วยเหรอ
แอบดูแอบดูหน่อย
อยู่ๆก็มายืนถ่ายรูปเฉย FC เหรอ
อ๋อ
อันนี้ออกไปก่อน
สวยอะสวยอะ กล่องสวยอะ
คัตเตอร์เก็บ มา
โอ้
รองเท้ารุ่นนี้เป็นตัว
โห
รีโชนะครับ ดูกันที่โลโก้ก่อน
โอ้
มีเฟล็กสีทองด้วย
สวยสวยสวย
นะ อ่ะกล้องนี้เราอะชัดๆ รุ่นนี้เป็นรองเท้าของ KD นะครับ เฟล็กสีทองเป็นประกาย ถามว่ากล่องแบบเนี้ยมันวัสดุธรรมดา แต่ว่ามันดู luxury นะ
ใช่มันดูพรีเมียมมากเลยอ่ะ
ดูพรีเมียม เหมือนให้เกียรติกับพรีเซนเตอร์เขา
อ่า
ต่างจากกล่องอีกแบรนด์นึง
ซูรี่
เอ้ยมีแบรนด์เดียวกัน
แบรนด์เดียวกัน
อีกรุ่นนึง
อีกรุ่นหนึ่ง
โอ้โห แค่ผมเปิดแป๊บๆผมมันโคตรสวยรองเท้า สวยชิบหาย พูดอย่างนี้เลยดีกว่า
สวยสัตว์
โอ้โห อ่ะคุณแกงถือข้างหนึ่ง โอ้โห มันงามหยดย้อยมากนะครับ คู่นี้เป็น KD เท่าไหร่นะ KD 4นะสี
KDC
Galaxy
ดีโฟ
โอ้ ว้าว
ว้าว
สวยจัด ใครใส่ตอนนี้คือโคตรเท่อะผมบอกเลย โอ้โห
รับไฟหน่อยสิอยากเห็นจัง
ดูโดยรวมนะค้รับ
โอ
โอ้โห กลิ่นกาวที่คุ้นเคยอ่ะ เดี๋ยวพูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะสวยจัดสวยกว่าในตู้นั่นอีกอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
พี่เอิร์ธผมขอได้ไหมหยอกหยอกหยอก
แงะได้ไหม
แงะได้แบบไม่มากอะนะแต่เพราะว่า
ได้
ของพี่เขานะ
ผมแงะเบาๆอยู่แล้ว
เราได้แค่ดูเชยชมและดมกัน
เชยชม ผมขอเอาอันนี้ออกนิดนึงก่อนได้ไหม
ดูนะฮะ นี่เป็นรุ่นแรกๆเลยนะที่ใช้สายคาด ที่ Nike ทำเป็นสายคาดมานะครับ
ขอเลื่อนนี้นิดเดียว
พื้นมันสวยอ่ะมันเป็น Galaxy อ่ะ
คุณลองแกะดูแล้วคุณส่องไฟ
เอามาผมส่องไฟอันนี้เหมือนกันไหมเอาเหมือนกันเหมือนกันสองข้าง
พื้นสวยมากเลย พื้นสวยมากเลย
แล้วทำไมเราไม่เอาข้างเรามาส่องวะ
นะก็แกะหรือยังล่ะ
โอเคแล้วพี่โอเคมันไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวให้
เดี๋ยวไปอินเสิร์ตก็ได้ครับสวยสวยจริงสวยจริง
ช่างภาพเขา insert ให้โอ้สวยสวย detail ดีมาก
สวยจริงเท่เท่เท่เลย
คู่นี้เล่ากันก่อน KD เคยใส่ไปแล้วปีไหนนะ
อันที่ฟิต2012
2012 ในเกม All Star
All Star
นะรุ่นนี้จะเป็นสี All Star นะครับตอนนั้นก็จะเป็น Galaxy ทั้งหมด นะก็จะมี
มันจะมี
KD 4 อ่ะเลบอนเท่าไหร่
เลบอน 9
เลบอน9
โคบี้7
โคบี้ 7ก็จะไล่ๆกันหมด
ใช่จะใส่ในปีนั้นหมดเลย ปี 2012
มันจะมีบางมีคอนเซปต์แต่ละปีเมื่อก่อนมันจะมีพวก
ว้าว
Elite
อ่ะ
Elite แล้วก็มี All Star มันก็จะต่างรุ่นกัน
แถมนิดนึง KD4 Retro Year of China เอ้ย
นะ
China New Year เอ้ยอะไรดากอนอะไรสักอย่างนั่นแหละจะเป็นตัวสีทองซึ่ง
ประมาณนั้นแหละ
ว้าวเหมือนกัน
สวยสวยตอนนั้น detail ดีผมเห็นแล้วอันนั้นคือทำใหม่เลยนี่ทำสีใหม่เลย
สวยสวยมาก ใช่เป็นสีใหม่เป็นอะไรวะ
ใช่ไหม
สักอย่างนะชื่อผมจำไม่ค่อยได้แต่ประมาณนั้นนะครับ
โอ้โห คุณดูตรงรายละเอียดตรงนี้นะ นี่เมื่อก่อนนี่โคตรว้าวเลยนะแล้วเมื่อก่อนคู่นี้ 3,000 4,000 กว่าบาท
ราคาน่ารักผมว่า
ใช่
4,000 ไม่ถึงนะรู้สึก 3,000 นิดๆ
เมื่อก่อนเซลล์แล้วเซลล์อีกคู่นี้ใส่กันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมจำได้ตอนสมัยผมยังเด็กมีคนใส่คู่นี้ไปลุยปูน โอ้โหเมื่อก่อนมันขายดีกันขนาดนั้นแต่ตอนนี้คือทำมาใหม่แล้วซึ่งเอาจริงๆเห็นแล้วตอนแรกเห็นทั่วไปนะ
ขออีกที
ไม่เท่าไหร่แต่พอจับตัวเนี้ยไอ้เหี้ยมีความรู้สึกอยากได้อะ
โอ้
นะมันคู่ควรแก่การ เอาไปใส่เล่นอีกสักครั้งหนึ่งนะ
มันจะเท่มากเลยนะ
โอ้โห แต่โดยรวม upper คู่นี้เกิดรอยถลอกทีก็ยิ้มหวานเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็น
ใช่
metallic นะสี
สีเมทัลลิก
วัสดุเมื่อก่อนมันจะฮิตของการใช้ felt จะเป็น felt Flywire ผสมกันทั้งหมดใช่
ฟิวตัวเนี้ยนะฟิวไฟวาย
โดยรวมแล้วคู่นี้มันก็จะเป็นหนังนะครับเป็น felt เป็น Flywire รวมกันนะสำหรับ body upper นะไซส์เราไม่รู้นะคู่นี้เอาจริงๆมันน่าจะเป็นเขาเรียกว่า
แอบดูหน่อยสิ
ยังไงนะไซส์มาตรฐาน
โอ้
Nike เก่าๆอ่ะ
ไซส์มาตรฐาน Nike ในนี้
ก็ต้องบีบนิดนึงแต่ว่าถ้าเข้ารูปเท้าก็อาจจะใส่ได้
เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นทรงยาวของเจ้าของรองเท้าเขาดีกว่าจะเป็นทรงยาวเหมือนเท้าเขา
โหดูตรงนี้ดิดูลิ้นดิโหเพิ่งเห็น เนี่ยตีกันอีกแล้วเห็นไหมปกติบอกแล้ว
มีบ้างอะไรบ้าง
เนี่ยเห็นไหม
มันเป็นอะไรอะม้าเปกาซัสเหรอ
เปกาซัส
เปกาซัสกำลังบินขึ้นฟ้า
โอ้โหสวยจัด
KD 35
Pull for lockdown อ๋อเขาสอนใช้นี่นะ
ดึงเพื่อ
ดึงมันจะได้แน่นขึ้นมันจะมีตัวเขาเรียกว่าล็อกตรงนี้อยู่นะครับพอเราดึงมันก็จะล็อก ให้ upper มันบีบเข้ามาหาเรานะ
ว้าวเลยอ่ะว้าว
โอ้โห
ว้าวมาก โอ
น้ำตาจะไหล
้ บา
upper นี่โดยรวมๆเราดูกันแล้วมันก็ทรงนี้แหละนะส่วน lockdown support เราก็จะได้แท็บคาดเพิ่มขึ้นมาซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีเก่าอ่ะ แต่ว่ามันสวยอ่ะ ซึ่งตั้งแต่เห็นรองเท้ารุ่นที่มีแท็บมาคู่นี้น่าจะเป็นแท็บที่ดีที่สุด ถ้ามันไม่ขาดอะนะ
Stay โอ้
เพราะว่าเวลาอยู่กับเท้าอะครับคุณผู้ชมมันจะเกิดการเสียดสีกับพื้นเสียดสีกับเพื่อนนะมันก็จะมีโอกาสที่จะชำรุดและฉีกขาดได้ เนี่ยทำ lockdown support ทีนี้เรามาดูที่ cushion แล้วกัน cushion เราได้อะไรมาคุณเก่งคู่นี้
เป็นโฟม Phylon วางนะครับตัวสีดำเป็นโฟม
Phylon กับ Air Zoom ไหม
Phylon แล้วก็เป็น Air Zoom หน้าครับ
เป็นสูตรสำเร็จของรองเท้า Nike ยุคก่อนนะ
ใช่เป็น Air Zoom หน้าตัวเก่าเลยนะแต่
เอาได้
ทำรีโทรมานี่ไม่ชัวร์ดีกว่าแต่ว่าที่แน่ๆคือมี
ไม่แน่ใจนะไม่ค่อยมีข้อมูลไม่ค่อยมีสเปคหลุดมา
Air Zoom หน้าแน่นอนแค่นั้นกับโฟม Phylon
คุณน่าจะชอบนะ Air Zoom นะ
ชัวร์ ใช่ใช่ใช่ ชอบจริง
เฮ้ยมันมีชื่ออะไรด้วยตรงนี้
ผมจะอ่านให้ฟัง ถ้าอ่านไม่ผิดนะบาบาน่าโทนี่แมน คืออะไรวะ
ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย
คืออะไรวะ แล้วก็ตรงข้าง เพจกลางก็มีอีกบอกว่า stay เรียบร้อย โฟกัสเหรอใช่ stay focus หมายความว่า จ้องมองอ่ะจงจ้องมองมัน
แต่ว่าข้างนี้เขียนว่า work hard
อ่าฮะฮะเอาเหรอ
ใช่
อ๋อครับอ๋อคนละข้างไม่เหมือนกันนะข้างขวาจะเป็น stay focus นะครับข้างซ้ายจะเป็น
ใช่
คำว่าอะไร work hard โอเค
work hard
โอ้แต่เท่มากเลย
สุดคู่นี้ขอบคุณพี่เอิร์ธมากๆนะครับที่ส่งมาให้เรา
เพจมันเพจกลางเหมือนเขาจะใช้พลาสติก ตัวเดียวนะครับวาง แล้วก็ในเพจอะ
แข็งนะ
แข็งครับแต่เพจอะผมชอบมากเลยมีลาย Galaxy ด้วยเล็กๆเป็นลาย
ใช่เขาซ่อนลาย Galaxy ไว้ข้างในนะครับ
Galaxy หมดเลยตรงเพจ
ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะนี่ เราจะเห็นได้ว่ามันสวยมาก
โอ้
นี่เมื่อก่อนทำโคตรดีเลยทำไมมัน drop คุณภาพลงไปเยอะวะ
เซ็ต
ไม่เข้าใจไอ้หมอนั่นมา
โอ้
come on พี่ควิกโบ
ที่ส้นเท้ามีอีกคำหนึ่งด้วย เจอไหม
เจอ
เออมีคำว่าอะไรเซ็ต อะไรเนี่ย
มันเป็นปริศนาธรรมนะมันเป็นตัวย่อ
อ๋อโอเคเป็น SEAT set P เหรอ PLEA แล้วก็เซนซิพีทเซนอะไรสักอย่างน่าจะเป็นชื่อคน
อย่าเดาเลย เราปล่อยมันไปเถอะ
อ่ะเอาเป็นว่ามันมีตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยวทิศทางการให้ข้อมูลเราจะบิดเบี้ยว
เอาเป็นว่ามันมีคำอยู่แล้วกันเนาะ
โอ้
แล้วก็มีลายเซ็น
ข้างหลังมีอีกคุณ
อะไรอีกอะ
ของผมข้างนี้เขียนว่าอะไรผมเขียนว่าอะไรอวดก่อน
ผมเขียนว่า Big Chucky
เหมือนกัน Big Chucky ในบริเวณส้นเท้าข้างหลัง
Big Chucky โอ้ตรงเล็กๆโอ้
โห
detail เยอะจัง
เยอะจัดแกะ
ตรง traction detail เยอะมาก
กล่องสนุกจัดคู่นี้
detail เยอะมาก detail เยอะมาก
โอ้โห
อ่ะ Nike ซูมอะ จบ
น้ำตาจะไหลคุณผู้ชม
สวยสวยสวยมากเลยอะ
พื้นคู่นี้นะผมบอกเลยว่าอย่าไปลุยปูนนะแตก
เหนียวหนึบ เหนียวหนึบ
แต่ว่าเล่นบาเก้นี่น่าจะเหนียวแน่นอน ไอซี่โซนะพื้นแนวนี้
ไอซีโซ
ไอซี่โซแล้วก็มันจะเป็นเรืองแสงด้วยถ้าปิดไฟ
เดี๋ยว อย่าลืมนะครับตากล้อง
ลองปิดไฟดูไหม
เอาไฟส่องก่อน
เดี๋ยวค่อยปิดตอน insert ดีกว่าเดี๋ยวจะว้าวุ่นจะมองไม่เห็นชกกันอีกสองคน
ใช่ <laughs> แต่ตุ้มตับตุ้มตับโผล่มาไม่รู้เหลือใคร
ยิ่งมันไส้กันอยู่แล้วด้วยอาจจะสาวกันตอนปิดไฟก็ได้ใครจะไปรู้
สาวกันก่อนเลย
นะโอเคโดยรวมคู่นี้สวยสดและงดงามนะครับมันซ่อนลูกเล่นไว้มากมาย
โอ้โห
สนุกมากโอ้โหในการแกะรองเท้าคู่นี้
insole สวยนะเป็นม้าเปกัสซัสแล้วก็เป็นลายกาเล็กซี่
สวยจัดอะแต่ระบบเทคโนโลยีเก่าของ Nike คือมันดีนะคือมันกลมกล่อมอะแล้วก็ราคาไม่แรงซึ่งแต่ว่าพอทำเป็นรีโทรราคาน่าจะขึ้นนะครับ
ใช่ ราคาน่าจะ
แล้วก็น่าจะหาสั่งยากถ้าใครสนใจก็ไปบอกพี่เอิร์ธเดี๋ยวพี่เอิร์ธจัดการให้
พี่เอิร์ธครับอยากได้ตัวนี้อย่างเงี้ย
ใช่เหมือนคุณแกงสนใจแล้ว
ไปเลย
อ้าวยุงบินตายตรงหน้าเลยวะ ไปน้องน้องนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เชื่อนะมียุงจริงๆนะเนี่ย เอาทิ้งก่อนสงสารน้องบ๊ายบาย มีเห็นไหมมันไม่มีสคริปต์เห็นไหมบอกแล้ว ยุงบินมาก็เป็นแขกรับเชิญเรายังให้เขากล้องหน่อยไหม โอ้ยตะกี้นะขอบคุณพี่เอิร์ธอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ขอบคุณพี่เอิร์ธอยู่อาจจะได้ใครสนใจรองเท้านะทักไปเลยที่ Big Man Shop นะครับพี่แกใจดีมากแต่เน้นย้ำอย่าไปกวนตีนพี่แกนะเพราะพี่แกก็ใช้ได้อยู่นะพอตัวนะครับ
สู้นะ
พี่แกก็ใช้ได้อยู่แต่พี่แกน่ารักนะเป็นคนน่ารักมากถ้าเราไม่กวนตีนแต่ถ้าเรากวนตีนนี่น่าจะโดน
สู้นะบอกเลย
โอเค
ว้าว detail มันเยอะครับสำหรับ ตัวอะไร traction สวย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 
ใช่สวยคู่นี้สวย
สวยเลยสวยเลยสวยเลย
สำหรับสายสะสมอย่าพลาดเลยสำหรับใครที่เป็นติ่ง KD อย่าพลาดเลยเพราะรองเท้าคู่นี้ จากความรู้สึกผมเลยนะ มันสวยที่สุดแล้วในตระกูล KD
มันดูพรีเมียมมาก
Galaxy เนี่ยไอตัว KD 4 Galaxy เนี่ยมันสวยที่สุดแล้วมันมี detail เยอะที่สุด
ใช่ detail เยอะมาก
มันอาจจะมีอีกสีหนึ่งคือ Unpearl แต่ว่า สำหรับผม Galaxy ตอนเนี้ยมันโนหนึ่งในใจผมอะ มันสวยจริง
อีกตัวที่อยากเห็นเลยนะไอ อะไร Year of Dragon อ่ะ
อ๋อเยอะ
ตัวนั้นก็เท่นะ
แต่ผมว่า อาจจะผมชอบคู่นี้มากกว่าสีนี้มากกว่า
เท่เท่เท่ เดี๋ยวรอดูใช่สิเขาโปรโมทไม่เขาโปรโม
คุณจะสั่งเหรอ อ๋อ
ท KD 4 Retro มาเพื่อตัวอนาคตของเขาที่กำลังจะออกมา
ไม่ใช่ ก็คือ
KD 17
เฮ้ยมันออกมาแล้วนี่
ขายยัง
ไม่มันมีรูปหลุดแป๊บๆมาแล้ว
รูปหลุดมีคนใส่แล้วแต่วางขายยังก่อน
เขาเรียกว่าตัว test อ่ะเขาเรียก prototype
ตัว prototype มาแล้ว
นะตัว prototype หลุดมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูว่าตัวจบเขาจะเป็นยังไงนะครับ
ใช่
เนี่ยก็เป็นข่าวสั้นๆสำหรับเรา
เล็กๆน้อยๆ
ที่ได้ไปนั่งถ่าย Facebook มาแล้วก็เจออะไรก็เล่าไปเรื่อยนะมันก็สนุกสนุกทำช่องกันมานั่งพูดคุยกันคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับรองเท้าคู่นี้นะครับคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยใครสนใจอยากได้คู่นี้ก็ทักไปหาพี่เอิร์ธนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เราคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขิงกันเฉยๆว่าได้ดมแล้วนะดมโชว์ไปก่อน
ฟืด
สุดยอด
<laughs>
โอเคลาไปก่อนคุณผู้ชมนะสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Yeah สาวเลยไหมปิดไฟสิ
น้องอามอยากดูอยู่นานแล้วเห็นซีซาร์อยู่ข้างหลัง
เฮียสวย
สวยสัสๆบอกเลย
ปิดนี้ดู